นะครับ ซึ่งเรียกว่าไอตัวนั้นนะครับตัวที่เป็นแท่งสีขาวขึ้นมาตัวนั้นนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น anti disk นะฮะ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ anti disk นะครับ ก็คือส่วน anti disk เนี่ยจริงๆมันทำงานอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือทำงานหนึ่งก็คือในการควบคุมลมนะครับ2ก็คือช่วยในเรื่องของอุณหภูมิที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ด้วยนะครับ เพราะจะสังเกตว่า ข้างล่างนี่นะครับจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น VCM ไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆที่มันจะมีเรื่องความร้อนเข้ามานะ มันก็จะไปช่วยในการดึงลมเนี่ยลงมาข้างล่างให้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือลดในความเร็วลมนะครับทำให้มีการเขียนอ่านได้ดีขึ้น ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้กันนะครับก็คือส่วนที่เขาเรียกว่า flow diverter นะฮะตัวนี้นะครับ จะมีหน้าตาเนี่ย เป็นเหมือนกับเป็นโพรงนะฮะเป็นโพรงดักลมนั่นเองนะครับก็คือมันจะทำการดักลมเนี่ยดึงลงมาเพื่อที่มันใช้ในการหล่อเย็นในส่วนของไอตัว VCM ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับเวลาที่มีการขยับมากๆนะครับจะสังเกตว่าเมื่อฮาร์ดดิสก์นี่ทำงานหนักๆเนี่ยมันจะร้อนขึ้น นะครับความร้อนตัวนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากลมที่อยู่ข้างบนนะฮะแต่เกิดจากความร้อนเนื่องจากไฟฟ้าเนี่ยมันมาทำงานตรงนี้เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮาร์ดดิสก์ร้อนเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับไม่ได้อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของลมเนี่ยที่ในการ control ลมเนี่ยนะครับในส่วนหนึ่ง ก็คือเรื่องของการ มีเรื่อง breather filter นะครับ เนื่องจากฮาร์ดดิสก์นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ย มันเป็นอุปกรณ์ที่sensitive มากในเรื่องของ contamination นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีฝุ่นเนี่ยเข้าไปภายในฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันสามารถที่จะทำลายตัวฮาร์ดดิสก์ได้เลยนะครับหรือว่าเกิดการ dead crash หรืออะไรเงี้ยขึ้นได้นะครับหรือทำให้media เสียได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากมันมีลมอยู่แล้วนะครับ วิ่งอยู่ภายในฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขาก็เลยมี ตัวนี้นะครับที่เรียกว่า breather filter นะครับหรือว่าเป็นตัวกรองอากาศนะครับ ที่อยู่ภายในฮาร์ดดิสก์ให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าฮาร์ดดิสก์ในช่วงแรกๆอาจจะยังมีฝุ่นอยู่นะครับตัวกรองตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ดักจับนะครับฝุ่น เพื่อไม่ให้ฝุ่นตัวนี้ลอยอยู่ในอากาศที่วิ่งอยู่ในฮาร์ดดิสก์เพื่อลดอาการเสียของฮาร์ดดิสก์ได้นะครับ อันนี้ลงไปในรายละเอียดเดี๋ยวไม่กลาง นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นหลักของการดีไซน์นะครับ แสดงถึงว่าการเกิด vortex นะครับ vortex ต่างๆ ที่เวลาที่มีการหัวอ่านเนี่ยในการที่เลื่อนไปเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของ vortex ขึ้น ครับซึ่ง vortex ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่เกิดขึ้นมานะครับ ที่ต้องมาใช้ในการตรงนี้ก็คือเรื่องของการเกิด resonance ครับค่าอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับของตัวmaterial ทุกอย่างนะครับที่มีอยู่บนโลกนี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นค่า natural resonance อยู่ นะครับก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยจะมีการบิดตัว นะครับหรือว่ามีการเคลื่อนที่อยู่เล็กๆนะครับเราอาจจะไม่สังเกตเห็น แต่ว่า เนื่องจากอย่างที่บอกครับว่ามันตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับตัวบิตมันเล็กมากเนี่ยการขยับตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะต้องมีการคำนวณมาทั้งหมดเลย นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยมันจะมี resonance ของตัว frequency pressure อยู่ที่ 7 กิโลเฮิรตซ์ถึง 10 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องทำการคำนวณแล้วก็ทำการชดเชย นะครับก็จะมีเนี่ยนะฮะเรื่องของ vibration อยู่นะครับ แล้วก็ต้องมีหาตัว material มาที่ มีค่าที่สามารถชดเชยไอตัวความถี่ natural ตัวนี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการดีไซน์เนี่ยนะครับก็ต้องดีไซน์เพื่อที่จะควบคุมในเรื่องของการ resonance ตัวนี้นะครับของหัวอ่านนะอันนี้ก็เป็นศาสตร์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน hard disk เหมือนกัน นะครับ ก็เคยมีเคสเหมือนกันว่า ฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่งนะครับในการ ฮาร์ดดิสก์ทั้งล็อตเลยเนี่ยนะครับมีการทำไมเขียนอ่านแล้วมันเสียตลอดนะครับ ปรากฏว่า นี่เป็นเรื่องเล่านะจริงๆมันก็คงเกิดขึ้นจริงนะก็คือ มีการทำงานอยู่นะครับเขาจะพบว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งอย่างเช่นถ้าผมจำไม่ผิดคือช่วงประมาณ4 ทุ่มเนี่ยนะครับจะมีอัตราการ fail เนี่ยสูงที่สุดนะครับในการผลิตในช่วงนั้นนะครับ ผลปรากฏว่านะครับหลังจากการทำไปทำมาเนี่ยนะครับสืบสวนไปสืบสวนมาเนี่ยพบว่า มีรถนะครับ มีรถ truck ขนาดใหญ่นะครับวิ่งเข้าออกในช่วงเวลานั้น ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีเขาทำก็คือว่าในช่วงเวลานั้นก็เหมือนกับว่า ต้องไปชดเชยนะครับก็คือเหมือนกับว่าหยุดอย่าเพิ่ง write สัญญาณลงไปเพราะว่ามันมีการ vibration เนื่องจาก รถ truck วิ่ง ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่มาสามารถชดเชยในส่วนของเคสพวกนี้ได้นะครับก็คือเป็นส่วนของ การที่ผลิตห้องที่ในการเขียนอ่านเนี่ยนะครับหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนอ่านเนี่ยมีน้ำหนักมากนะครับ ตัวโครงสร้างของตัวอาคารที่ในการทำพวกเขียนอ่านฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับจะต้องรองรับน้ำหนักได้เป็นตันนะครับตัวเขียนอ่านเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ย มีน้ำหนักประมาณ500กิโลกรัม นะครับความจุไม่รวมฮาร์ดดิสก์นะครับจะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ประมาณ200ตัวที่เขาต้องการให้มัน หนักขนาดนั้นคือข้างในเนี่ยเหมือนกับมีเอามาหินมาถ่วงเอาไว้ครับเหมือนเครื่องซักผ้า นะครับเพื่อทำการลดในเรื่องของ vibration ตรงนี้ ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนนะ ตัว อุปกรณ์ถัดมานะครับ ก็คือส่วนการก็คือส่วนที่ชื่อว่า ramp นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ load unload นะครับ ramp ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ramp ตัวนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการเก็บหัวอ่าน นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยฮาร์ดดิสก์ที่ ประสิทธิภาพสูงๆ หรือว่าทนๆเนี่ย นะครับในรุ่นหลังๆเนี่ยจะมีการใส่อุปกรณ์ตัวนี้อยู่ นะครับ ก็คือทำหน้าที่เก็บหัวอ่านไม่งั้นเนี่ย ในแต่ก่อนเนี่ยตัวหัวอ่านเนี่ยจะไม่มีการเก็บนะครับ ก็คือเวลาที่มัน เขียนอ่านเสร็จแล้วมันก็คือจะเลื่อนเข้าไปนะไป park อยู่ภายในฮาร์ดดิสก์นะครับหรือตัว media ตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ramp ตัวนี้นะครับก็คือเป็นการยกหัวอ่านนะครับออกมาจากส่วนที่อยู่ใน media นะครับออกมาเก็บอยู่ข้างนอก ข้อดีของมันคืออะไรหนึ่งนะครับเพิ่มขนาดความจุของฮาร์ดดิสก์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะเสียพื้นที่ในการทำ parking zone นะครับก็จะลดตรงส่วนนั้นไปนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือมันทนต่อแรงกระแทกได้มากขึ้นนะครับจะสังเกตว่าฮาร์ดดิสก์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะทนได้ประมาณเป็น 100G 300G นะครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย 5G 10G ก็แย่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเขาดีไซน์มาเพื่อทำอย่างนั้น อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับก็คือเรื่องของตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์เนี่ยนะครับของฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่เป็น stepping motor นะครับก็คือขยับไปทีละนิดๆแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเนื่องจาก track มันใหญ่ ไม่ใช่นะครับพูดผิดอันนี้มอเตอร์เนี่ยสมัยก่อนมันยังเป็น ball bearing อยู่นะครับ ball bearing ก็คือใช้ลูกปืนนั่นแหละนะครับในการหมุน นะครับแต่ข้อเสียของ ball bearing ก็คือ 1 ความร้อน นะครับจะมีความร้อนมากกว่า 2 ก็คือ ในเรื่องของเสียง อะคูสติกต่างๆนะครับเนื่องจากมีการขยับหรือว่าขัดสีกัน นะครับทำให้เกิดเสียงดังขึ้น จะสังเกตว่าฮาร์ดดิสก์ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะเงียบมาก นะครับความดังน้อยมากเลย อาจจะอยู่แค่ประมาณแค่ 20 เดซิเบลเท่านั้นเองขณะที่สมัยก่อนจะ 30-40 เดซิเบล นะครับตัวส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือได้มาจากตัวนี้นี่เองก็คือใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า FPB นะครับหรือว่าเป็น fluid นะครับเป็น magnetic ชนิดที่เป็น fluid นั่นเองนะครับก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวๆนะครับ เนี่ยนะฮะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็น ball bearing อยู่ก็คือเป็นลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนอยู่รอบนะครับใช้ในการขยับแกน กับข้อดีของมันก็คือ1นะครับก็คือ ไม่ร้อนนะครับก็คือ2ก็คือส่วนของเรื่องของอะคูสติกต่างๆเสียงที่ดังน้อยลง นะครับ3ก็คือเรื่องของความทน นะครับเนื่องจากมันไม่มีการสึกหรอของการ movement ของลูกปืนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความทนของฮาร์ดดิสก์มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย Section ที่2นะที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็คือเรื่องของที่ผมบอกนั่นเองก็คือเรื่องของการ servo นะฮะก็คือเป็นเรื่องของการควบคุมหัวอ่านเพื่อให้มันอยู่บน track นะครับว่าเขาจะทำงานกันยังไง ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับ ผลิตขึ้นมาเพื่อเซิร์ฟตรงจุดนี้นะ ยิ่งคุณสามารถที่ควบคุมตัว track ได้ยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ตัวคุณภาพของการเขียนอ่านเนี่ยนะครับมันก็จะดีขึ้น error rate ก็ต่ำลงนะฮะ โอเค นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ servo นะฮะจะเป็นส่วนที่ทำการควบคุมในเรื่องของตัวนี้ครับ actuator เป็นหลักนะครับว่าอ่านหนึ่ง track เนี่ยทำยังไงก็ตามเนี่ยให้หัวอ่านเนี่ยมันขยับ น้อยที่สุดแล้วก็วิ่งไปตาม track อย่างที่ทราบนะครับว่ามันจะมีการเรื่องของลมต่างๆ ที่มันจะมาดันที่หัวอ่าน การเกิดของตัว Kárdan vortex นะฮะคือเรื่อง vortex ต่างๆที่จะคอยทำให้หัวอ่านเนี่ย